การตลาดจะทำให้คุณหลงเชื่อในคำโฆษณา และคุณก็ยอมจ่ายในราคาแพงพอได้ดูโฆษณาชวนเชื่อยังไงล่ะ กาแฟวิเศษจะทำให้เช้าของคุณสดใส แค่ใส่เพียงแค่ครึ่งช้อน ก็เหมือนดื่มกาแฟในไร่กาแฟ อืม หอมกลุ่นเหมือนเพิ่งคั่วใหม่ๆ พร้อมเริ่มวันใหม่ที่สดใสของคุณหรือยัง เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อวันที่ดีของคุณ ดื่มสิคะ แล้วคุณจะมีพลังไปทั้งวัน แต่เรื่องจริงในชีวิตเมื่อดื่มกาแฟแต่ก็ยังเออง่วงอยู่เหมือนเดิมโอ้ยยิ่งดื่มยิ่งง่วงนี่มันกาแฟอะไรเนี่ย งั้นฉันต้องจัดรอบสองพยาบาลจะไม่ไหวแล้ว นี่คุณจะบ้าแล้วกระดกกาแฟไปขนาดนั้นเดี๋ยวหัวใจก็วายเอาหรอกเฮ้ย เมื่อคุณกำลังสนุกในงานปาร์ตี้ อย่าลืมเรียกความสดชื่นให้กับงานด้วยแป๊บซี่ แค่มีแป๊บซี่ ไม่ว่ากี่งานคุณก็ซ่าไม่เบื่อชน แค่แป๊บซี่มิตรภาพก็ไม่หาย อยากจะเป็นตัวเด่นในงานปาร์ตี้เหรอ ง่ายๆ แค่ดื่มแป๊บซี่ไง แต่พูดน่ะง่ายทำน่ะสิยาก โอ้ยเล็บฉัน และไหนคนจะเต้นชนเราอีก เสื้อเลอะไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยไม่นะ ไหนล่ะเพื่อนไม่มีสักคนน่ะ เล่นเกม โทรหาเพื่อนคุยกันแบบยาวๆ คุยกับเพื่อนอีกคน แล้วก็อีกคน แถมอีกคน แหมแบตเนี้ยแบตไม่หมดเอาเหรอ ไม่ แถมยังเหลือแบตไว้ถ่ายรูปได้อีกด้วยนะ ได้ภาพสวยๆดีจัง ขอบคุณมือถือรุ่นนี้ที่มีแบตยาวนาน ดีใช่ไหมล่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วแบตไม่ได้ยาวนานอย่างที่โฆษณาเอาไว้ เอ้ยเบื่อ นี่ต้องมานั่งชาร์จแบตอีกแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยไม่นะ มือถือดับเลย เฮ้ยแบตหมดอะไรตอนนี้เนี่ย ขนมสกิตเทิลส์มีให้เลือกหลากรสดูสิ เราสามารถเอามากินจนทำให้เกิดเป็นอิสุอิสัยสกิตเทิลได้อะฮะนี่เธอเป็นอะไรมากเปล่า ไม่เป็นไร แค่อิสุอิสัยสกิตเทิลส์ หืม อร่อยดีจัง แล้วคุณก็กินไปเพลินๆเพลินๆจนแหม มันอาจจะมีผลอะไรต่อคุณก็ได้นะ เฮ้ย นี่ทำไมมาถึงขั้นแบบนี้เนี่ย เฮ้ย เป็นตุ่มด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย ก็อิสุอิสัยสกิตเทิลส์ไงจ๊ะ หากคุณไม่ชอบล้างจานเพราะมันกินเวลา เราขอเสนอน้ำยาล้างจานเพียงหยดเดียว แต่ได้จานทั้งกอง โอ้พระเจ้าดูสิคะจานมันน่าทึ่งขนาดไหนอะ อืม ดีไหนลองใช้สิ เฮ้อไหนละโฟมไม่เห็นมีเลยนี่ใส่จะหมดขวดอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยแค่หยดเดียวบ้าบออะไรอะหยดเดียวต่อจานนะสิไม่ว่าอ้าวหมดแล้วเหรอเนี่ย แข็งแรงแถมสลิมไม่ใช่สลิมนะจ๊ะทำให้คุณอิ่มแล้วยังสวยด้วยบาร์นี้เพิ่มพลังของคุณดูสิคะแล้ววันที่คุณต้องการออกกำลังกายหนักๆเพิ่มพลังไม่เพิ่มแคลอรี่ เพิ่ม energy เหรอไหนลองกินดูสิ <laughs> หวานอร่อยดีอ่ะเฮ้ยเหนื่อยแบบนี้ต้องกินอะไรหวานๆสิดีฉันว่าทำแบบนี้ต้องผอมลงแน่ๆ <laughs> ไหนดูสิว่าน้ำหนักโลกหล่อลดบ้าอะไรขึ้นมาห้าโลเฮ้ยไอ้บาบ้านี่ เมื่อถึงวันนั้นของเดือนคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจแต่ไม่ต้องห่วงด้วยเทคโนโลยีซึมซับจากผ้าอนามัยของเรารับรองว่าวันมามากมาน้อยก็ยังซึมซับไม่หลุดไปออกกำลังกายที่ยิมก็ได้ กางเกงขาวของคุณไม่มีวันเปื้อน แต่ในความเป็นจริงใครมันจะไปยิมตอนเป็นประจำเดือนแค่อยู่เฉยๆก็ทรมานแล้วโอ้ยปวดท้องชะมัดปวดหลังปวดหัวปวดขาไปหมดแล้ว ผมสวยอยู่ทรงตลอดวันเป็นความฝันของสาวทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ฉีดสเปรย์จัดทรงผมแค่ครั้งเดียวก็สามารถไปทำงานและไปปาร์ตี้ต่อได้อย่างมั่นใจ ดูสิกลับบ้านมารับรองว่าผมของคุณจะสวยตลอดวัน เหรอไหนลองหน่อยสิ <laughs> เดินไปเซเว่นหน้าปากซอยก็ต้องทำตัวให้สวยเพราะว่านักเลงแถวบ้านนั่นหล่อ <laughs> ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงผมกลับมายุ่งเหมือนไม่เคยหวีมาก่อน สิ่งที่เยี่ยมที่สุดในการทานครัวซองนั่นก็คือไส้ฉ่ำไปด้วยช็อกโกแลตใช่รับรองว่าครัวซองของเราคุณจะไม่ผิดหวัง อืมหิวแล้วหิวแล้วไหนขอลองไส้ช็อกโกแลตหน่อยสิเอ๊ะเฮ้ยนี่อะไรอะไส้นี่เขาเรียกว่าไส้แล้วเหรอเขาเรียกว่าเผลอหยดช็อกโกแลตใส่ครัวซองมากกว่าเฮ้ยเซ็ง ไปคลินิกทำฟันในโฆษณาบอกคุณว่าอืมเยี่ยมสะอาดไม่เจ็บแถมได้คุณภาพใช่เมื่อคุณไปใช้บริการคลินิกทันตกรรมของคุณคุณจะได้รับบริการที่ดีจนคุณอยากจะกลับมาอีกครั้ง แต่ในความเป็นจริงน่ะเหรอ ไม่เลยความเจ็บปวดมันแค่น้ำจิ้มหมอหมออย่าทำอะไรรุนแรงนี่เธอฟันผุเยอะเลยนะเอาออกเลยไหมดีแบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย ในโฆษณาน้ำหอม ผู้หญิงในโฆษณาจะเต็มไปด้วยเสน่ห์น่าเย้ายวน ใช่ น้ำหอมตัวนี้ช่วยให้ก้อยมีเสน่ห์ คุณก็เป็นแบบก้อยได้เช่นกัน ลองสิคะ แล้วคนรอบข้างของคุณจะหลงเสน่ห์จนห้ามใจ หือโฆษณาสักขนาดนี้ของมันต้องมี ฉีดโอ้ยเฮ้ยฉีดเข้าตา โอ้ตาแดงเลย เออ นี่ครับงะอือหือ นี่กลิ่นใครทอดปลาเค็มแถวนี้เนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เออคือเหม็นอะไรตายแถวนี้ไหมคะ เอออย่าบอกนะว่า
หืม
น้ำหอมสูตรพิเศษของฉันทำพิษซะแล้วอะ อืมวันนี้กินอะไรเป็นขนมดีนะ โอ้ใช่ ฉันมีมันฝรั่งทอดกรอบรสชาติสุดกลมกล่อมอยู่นี่ไง ใช่ อืม รสชาติสุดยอด ใครๆน่าจะได้ลอง เฮ้ยเห็นแล้วก็หิวจังเลยอ่ะอืมไหนไหนไหนอ๋อนี่ไง ขอกินหน่อยนะ อ้าว ไหนอ่ะ เหลืออยู่ก้นถุงเนี่ยนะ
Hmm.
โอ้ยนี่ซื้อถุงหรือซื้อขนมกันเนี่ย ไม่เห็นจะเหมือนในโฆษณาซะเลยอ่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หากคุณเคยซื้อนมถุงมา แต่เบื่อกับเรื่องนมหกแล้วใช่ไหม นวัตกรรมใหม่จากเมืองจีนช่วยให้ชีวิตของเราสบายยิ่งขึ้น ใช่ค่ะจอร์จ แค่ใส่นมถุงไว้ในนี้ มันจะทำให้นมถุงของคุณที่ซื้อมาไม่หก และก็ใช้ได้ทั้งถุงโดยไม่สูญเปล่าอีกต่อไปค่ะ โอ้ my god นี่มันเยี่ยมมาก ใช่สถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครหลายๆคน อ้าวหกอีกแล้วโอ้นมหกเยอะเลยอะ แล้วสุดท้ายก็ต้องซื้อนวัตกรรมมาใหม่ แต่แล้วเมื่อนมยังหกอยู่ จะซื้อให้เปลืองเงินทำไมเนี่ย อยากทำให้ลมหายใจของคุณสดชื่นเหรอ แค่อมมิ้นท์ทิกแท็กลมหายใจของคุณจะสดชื่นด้วยสมุนไพรกว่า สามพัน อย่าง พร้อมหรือยังกับลมหายใจที่สดชื่น <laughs> เหม็น งั้นกินลูกอมหน่อยดีกว่า กินไหมล่ะ ไหนดูสิ เย้ยหอมหมดเลย เอาไปไหนแล้วเนี่ย ของฟรีแถมมาไม่ได้เรื่องนะสิ โอ้ยหน้าร้อน กังวลเรื่องเหงื่อแล้วก็กลิ่นอับใช่ไหม สเปรย์จักรแร้สุดเย็นสะใจ ช่วยแช่แข็งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่น ลองใช้แล้วคุณจะติดใจ อืม ต้องจัดซะหน่อย เฮ้ย เขาว่าของมันดี เย้ย เปียก จักรแร้เปียกกว่าเดิมอีก เฮ้ย เสื้อฉัน เหมือนเพิ่งไปออกกำลังกายมาเลยอ่ะ กลิ่นยิ่งใส่ยิ่งอับกว่าเดิม บ้าจริง ไม่ซื้อมาใช้อีกแล้ว อาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญอย่าปล่อยให้ครอบครัวของคุณหิวมาทาแยมปาดหน้าด้วยนิวเทลล่าอืมหอมจริงๆเลยแม่เราเยี่ยมที่สุด นี่คุณนานจังอะผมหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยแค่นี้เองเหรอขนมปังกับอะไรอะแยมจะอิ่มไหมเนี่ยแม่ไม่เอาไม่เห็นน่ากินเลยอะเออตามใจพ่อลูกคู่นี้ใจยากหากินเอาเองข้างนอกกันแล้วกันฉันกินเองก็ได้มันก็อร่อยเหมือนในโฆษณานั่นแหละนะ แค่แปรงฟันวันละสิบครั้งจะช่วยทำให้ฟันของคุณขาวกระจ่างใสเหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนดูสิคะซื้อครั้งเดียวใช้ได้หนึ่งอาทิตย์คุณคิดว่าคุ้มมา แค่บีบเบาๆยาสีฟันก็ออกมาอย่างสวยงาม แต่ในความเป็นจริงแล้วตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงนี่ยาสีฟันตื่นสินี่ฉันตื่นแล้วนะเนี่ยบีบแล้วนายไม่เห็นออกมาเลยอ่ะเอ้ยทำไงดีอะเร็วเข้าสิฮัลโหลนี่โถเอ้ยซื้อยาสีฟันเขาบอกว่าบีบง่ายนี่บีบจนนิ้วหลุดอยู่แล้ว คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์เลยหากคุณชอบโฆษณาตัวไหนเป็นพิเศษ ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ